วัดภูม่านฟ้านางรองบุรีรัมย์ พูดถึงการกล่าวหากัมพูชาว่าเอาดินแดนของเราไป เราจะกล่าวหาเฉพาะกัมพูชาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องกล่าวหาตัวการสำคัญในการเอาดินแดนของเราให้กัมพูชาก็คือฝรั่งเศส เราต้องกล่าวหาฝรั่งเศสตัวต้นเหตุ เขาจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรผิด และควรจะทำอะไรต่อไป เพราะตราบใดที่ดินแดนของเรายังคงอยู่กับกัมพูชา เขาก็จะต้องถูกเรากล่าวหาไปตลอดกาลนาน เรากล่าวหากัมพูชาแต่เราไม่กล่าวหาฝรั่งเศสตัวการตัวต้นเหตุเลย และแน่นอนคนไทยที่มีใจเป็นเขมร ชื่อนายทักษิณด้วย เราก็ต้องกล่าวหาและเราก็สามารถที่จะจัดการด้วย ต้องขอขอบคุณสว ผมมี คลิปเกี่ยวกับสวสมชาย ท่านเป็นคนดี ต้องขอขอบคุณสว เพราะ พวกสสเงียบกริบ สสเขาจะมีระบบระเบียบในการทำงานของเขา ไม่กล้าทำอะไรกัน ห่วงว่าเดี๋ยวจะต้องมาร่วมกันอย่างปัจจุบันที่เห็น แต่สวเป็นอีกแบบหนึ่ง พระมหากษัตริย์ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ประชาชนก็มีลักษณะอีกแบบหนึ่ง ความต่างกันตรงนี้ทำให้ประเทศไทยเข้มแข็ง ดีกว่าประเทศที่มีแต่นักการเมืองเพียงอย่างเดียว รวมถึงทหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ฝ่ายตุลาการก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่มันไม่เหมือนกันและเป็นมาหรือระบบกฎเกณฑ์กติกาแตกต่างกันทำให้ประเทศไทยเราแข็งแกร่งเข้มแข็ง มันน่าแปลกที่ตัวเจ้าปัญหาของหลายๆประเทศในโลกนี้ก็คือนักการเมืองเอง ทำให้ประชาชนเอง พระมหากษัตริย์ ทหาร หรือแม้แต่องค์กรอิสระตุลาการ สว อย่างทุกวันนี้เราก็ต้องเชียร์สว นะครับ ทั้งหมด ต้องช่วยกัน ในการจัดการ กับพวกนักการเมือง ที่ดูเหมือนจะ เลวทรามไม่สิ้นไม่สุดเอาเสียง่ายๆ เพราะอะไรก็เพราะในการเมืองมันมีเงินทอง มันมีลาภยศสรรเสริญอำนาจ ซึ่งทำลายชีวิตจิตวิญญาณคน เจริญธรรมครับ